ลาวาบ้าการบริการการกด Robux และเกมคาต่างๆนานามากมายแบบ All Star Tower Defense Grow a Garden และหลายๆ map ที่มีไอโรบอกครบทุกบริการจบได้ในลาวาบัก All Star อัปเดตใหม่โหมด trial ใหม่ที่บอกเลยว่าโคตรยาก ผมต้องเสียเวลาไปมากกว่าหลายสิบตา ผมต้องยอมละทิ้งนิสัย All Star ที่สุ่มโคตรยาก เพื่อการลง trial นี้ให้ผ่าน ซึ่งผมจะผ่านได้จริงๆหรอ มันยากขนาดไหน จะเป็นยังไง ติดตามได้ใน 24 ชั่วโมงใน All Star Tower Defense X จะเป็นยังไง ไปดูเปิดคลิปมาผมเริ่มต้นโดยที่ผมจะ AFK ในโหมด story เพราะผมอยากได้รางวัลเลเวลที่รุงอ้วนนี่ มันมีทั้งเอฟเฟกต์ summon อันใหม่บวกกับมีทั้งตัวละครมินิยูสุดเจ๋ง ผมจึงมาช้าๆรีรอค่ำคืนนี้จึงขอ AFK ในโหมด story เลยก็แล้วกันเวลาผ่านไปหนึ่งคืนตื่นเช้ามาเวลให้ได้มาก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับใครที่อยาก AFK ได้เวลผมแนะนำให้มา AFK ที่โหมด story เลยครับแม่มได้เวลเยอะจริง ถึงผมจะยังไม่ได้ถึงเวล 80 ที่ต้องการแต่ผมมีอีกอย่างนึงที่ผมควรทำก่อนในตอนนี้ คือเดี๋ยวอีเวนต์ summer มันก็จะหมดไปครับถ้าผมไม่รีบทำแล้วก็ผมได้เสียดายแน่ๆเพราะว่าพวกเราว่ากิตยศนะมันจะมีพวกกล่องนู่นนี่นั่นแจกเราด้วยซึ่งถ้าอยากได้ผมก็ต้องไปเล่นเยอะๆผมจะมาช้าๆรีรอรีบลงเล่นทันทีฟาร์มกันยาวไปครับและตัดภาพมาอีกทีตอนนี้เวลาเหลือ1วันฟาร์มไปได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เพราะในช่วงนี้มีเวลานิดหน่อยครับวันหนึ่งเล่นได้แค่ 2-3 ตา ผมก็กลัวว่าอีเวนต์มันจะหมดก่อนก็เลยรับเท่าที่จะรับได้ แต่อย่างน้อยก็ได้มาแล้วกล่องหนึ่งแต่ไอ้กล่อง 2,000 นี้ผมคงต้องยอมจำใจสละทิ้งไปครับผมดูท่าแล้วผมคงไม่ได้แน่ๆเอาเป็นว่าผมจะลงในเวลาที่เหลือให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ก่อนแล้วกัน คิดนะจ๊ะว่าได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวไว้รออีเวนต์หน้าก็แล้วกัน ต่อมาอีกหน่อยผมมารับรางวัล750ผมน่าจะไม่ได้มากกว่านี้แล้วล่ะน่าจะสุดอยู่แค่ตรงนี้เนี่ยแหละแล้วก็แวะเปิดพูที่ผมได้มานิดหน่อย ซึ่งเปิดมาก็โว้ผมไม่ได้ตัวเลยก็จริงแต่ได้ Summer Coin มาเยอะโคตรแล้วทำไมผมไม่ได้ตัวบ้างเลยฟ้าผมก็อยากได้ตัวนะเมื่อได้ Summer Coin มาผมก็ช้าๆรีรอจะผ่านได้ไงซื้อคัมภีร์อัญเชิญคอกโคไดออกมาทันที แล้วก็มาแล้วเจ้าแห่งทะเลทรายคอกโคไดพอมาดูวัตถุดิบในการทำ ascension ให้คอกโคไดสักหน่อยชิ้นอื่นนะมันมีปัญหาอยู่คือตะขอเกี่ยวเนี่ยแหละมันสามารถซื้อได้ด้วยการใช้ Summer Coin แต่ผมเพิ่งใช้ Summer Coin หมดไป เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ผมมีคือใช้ gem เติม Summer Coin ครับก็แม่ถ้าผมไปหาผมคงหาไม่ทันแน่ๆเพราะฉะนั้นขอใช้ gem ซื้อเลยก็แล้วกันและในไม่ช้าไม่นานตอนนี้เกมมันก็ใกล้จะอัปเดตซึ่งเกมมันก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นสัญญาณได้ช้าวันนี้คงจะเป็นอัปเดตแล้วล่ะผมมาดูไอ้ Discord นิดหน่อยว่าเขามี spoil อะไรบ้างไหมก็อัปเดตในรอบนี้ ซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่มีครับซึ่งจะอัปเดตในอีกกี่นาทีก็ยังไม่รู้เหมือนกันคงทำได้เพียงแค่รอกันยาวไป ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอัปเดตรอบนี้รอนานข้อภาพที่คุณเห็นในขณะนี้คือเวลา1 ทุ่มครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทีเดียวว่าเกมมันจะเปิดตอนกี่โมงได้แล้วเวลาล่วงเลยไปประมาณ1ชั่วโมง ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเปิดแล้วนะครับผมดูในเกมอีกทีมันบอกว่าอีก1ชั่วโมงจะเปิดไอผมก็ทำอะไรไม่ได้ก็ทำได้แค่รอกันยาวไปครับซึ่งก็ถามว่ารอทำไมนะเหรอเพราะว่าเวลาอัปเดตใหม่มาตู้ที่มันเข้ามามันจะเป็นตัวใหม่เลยทันทีใช่เพราะฉะนั้นสุ่มหลังเกมเปิดเนี่ยแหละจะมีโอกาสได้ตัวใหม่เร็วที่สุดและเวลาผ่านไปก็เกือบ1ชั่วโมงเกมมันบอกว่าเหลืออีก20 นาทีแต่เท่านั้นไม่พอนะ Discord บอกขออีก25 นาทีนี่มันอะไรกันฟ้า มันจะเปิดได้ตอนไหนถามจริง คนทำใจรอคนคอยจะขาดและตัดภาพมาในที่สุดเกมมันก็เปิดสักทีผมไม่ช้าๆเลยรอรีบกดเข้าเกมอย่างไว เมื่อเข้ามาก็ได้รับของรางวัลทีมที่ชนะ ซึ่งทีมที่ชนะครั้งนี้คือทีมทหารเรือที่ผมอยู่ ถึงผมจะไม่ค่อยทำอะไรเลยก็เถอะ เมื่อเข้าเกมมาตามสัญชาตญาณผมไม่ช้าๆรีรอรีบไปดูตู้สุ่มเลยทันที ซึ่งตัวที่มาใหม่ในตู้สุ่มนี่คือทังว้าวมันเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยครับในดราก้อนบอลผมไม่ช้าๆรีรอจะรีบกดสุ่มเลยอย่างไวประตูเปิดพังออกมาเรื่อยๆผมอยากได้ทังไม่ได้อยากได้โกคูไม่ต้องมาแล้วสุ่มประตูเปิดพังต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวอะไรนะคราวนี้ผมได้อูริวติดสถานะ All Star เหรอแต่ถามจริงก็เพื่ออะไรเนี่ยและประตูก็ได้เปิดพังต่อไปต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดผมก็ได้มาแล้วช้างหัวม่วงตัวที่ผมตามหาแต่จะว่าไปผมเปิดดูในกระเป๋าผมมีน้ำยาตามหาตัว secret อยู่เพราะว่าผมคิดว่าผมจะสุ่มต่อให้มันได้ครบ4ตัวผมจะได้ทำ skill T ของทั้งให้มันตันได้เลยผมใช้น้ำยาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ secret แล้วก็ไปช้าๆรีรอรีบกดสุ่มต่ออย่างไวหวังจะได้ตัว secret ติดมาด้วยแล้วก็ได้มาแล้วทั้งตัวที่2แล้วก็ว้าวนี่มันตัวอะไรฟ้าตอนแรกผมนึกว่าผมได้ทั้ง secret แต่ดูดีมันคือโกคูแบบร่างชัยนี่โว้มันเป็นซูเปอร์ไซย่า God เทโคตรแล้วก็ต่อมาก็อีกเป็นทั้งอีกตัวแล้วก็เรียบร้อยตอนนี้ผมได้ทั้งมาแล้วครบ4ตัวผมเดาครับว่าอัปเดตในรอบนี้มันต้องเป็นการใช้ตัวท่าส้มค่อนข้างเยอะแน่นอนแวะรับรางวัลคนดีนิดหน่อยอู้หน้าตารางวัลคนดีนี่ก็เปลี่ยนไปด้วยแฮะแล้วก็เปิดกล่องจากอีเวนต์ summer สักหน่อยอย่างแรกที่ผมเปิดคือ Winner Box ตัวที่ผมได้มาดูเหมือนจะมาจากเรื่องโจโจแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกได้ครับผมไม่ใช่รอรีบเปิดกล่อง summer box ต่อไปทันทีตัวที่ผมได้มาตัวต่อไปก็มาจากเรื่องโจโจเหมือนกันเฮียคนนี้เหมือนจะชื่อโจเซฟครับผมพอจะจำได้อยู่ผมดูนานแล้วนะมันก็มีหลงๆลืมๆกันบ้างซึ่งกันบอกว่า2ตัวนี้มันสามารถผสมผสานรวมร่างกันได้ด้วยผมไม่ช้าๆรีรอด้วยความอยากรู้อยากลองทั้งใหม่ที่ได้มาทั้งตัวจากโจโจที่ผมได้มามันจะเก่งแค่ไหนแต่เอาจริงผมก็แอบเสียดายนะครับที่ผมเอากล่อง2กับกล่อง3ไม่ทันเพราะว่ากล่อง3มันมีก้อนเอเนลด้วยซึ่งก้อนเอเนลแม่งโคตรโกงแต่ผมก็เอาไม่ทันอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรมาลองตัวที่มีกันดีกว่าอย่างแรกเลยคือถัง skill แรกของเฮียแกคือเป็นการรวบรวมพลังเป็นก้อนๆพร้อมปล่อยออกไปมันก็จะเป็น AOE แบบวงเล็กๆไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ส่วนเราอัพต่อไปเรื่อยๆ skill มันจะการพันรำมือพร้อมปล่อยลำแสงสีแดงๆออกมา skill นี้ดูเหมือนจะเร็วขึ้นนิดนึงไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่พอดูจาก stat แล้วมันก็เร็วขึ้นนิดนึงจริงครับซึ่ง skill ทั้งหมดของเฮียทั้งแกก็มีแค่นี้ส่วนเรื่อง damage นี่ก็อาจจะต้องไปอัพ stat นิดหน่อยผมดูแล้วเฮียแกเหมือนจะเป็นตัวต้นเกมมากกว่าเพราะว่าราคาในการวางนี่ไม่ได้แพงเลยครับต่อมาเรามาลองคู่หูตัวสีดาวนี่กันตัวแรกเลยคู่หูตั้งว่าเฮียหัวทองเฮียหัวทองเฮียแกเหมือนใช้พลังคล้ายๆสบู่หรือว่าอะไรสักอย่างออกไปมันหน้าตาคล้ายๆฟองสบู่ปล่อยออกไปพร้อมกับเป็นระเบิดส่วนต่อมาเฮียโจเซฟเฮียแกเป็น AOE ทรงกลวยที่กว้างที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยเฮียแกเป็นการยิงปืน Gatling ออกไปแบบรัวๆโว้ โคตรเท่ส่วนถ้าอัพต่อไปเลยเฮียแกจะเป็นการใช้พลังคลื่นห้ามอนปล่อยออกไปใส่ศัตรูซึ่งถ้าอัพตาทั้งสองตัวมันจะขึ้นไอคอนสำหรับการกดฟิวชั่นซึ่งพอกดฟิวชั่นไปเฮียแกทั้งสองคนจะมายืนรวมกันไกลๆส่วนการปลด skill นั้นจะเป็นการปลด skill ของใครของมันเลยครับเฮียโจเซฟก็จะยิงปืนส่วนเฮียหัวทองนี่ก็จะปล่อยพลังฟองสบู่อะไรเทือกนั้นถึงจะเป็นตัวสี่ดาวแต่บอกตามตรงว่า damage โคตรแรงโอ้ของโคตรดีกลับมาที่มวลมหาประชาชนเดินมาตรงบันไดงูผมเห็นเรือเจ้าสลักกะเฮียเอสแกยืนอยู่ผมเลยเข้าไปคุยสักหน่อยซึ่งนี่เนี่ยจะเป็นระบบจากการอัปเดตใหม่มันเหมือนเป็นการให้เราส่งตัวเราออกไปพร้อมกับมันจะ AFK ให้เราแบบอัตโนมัติงี้หรอแล้วเราก็จะได้ของมาซึ่งมันก็มี3ด่านไอผมด้วยความอยากรู้อยากลองก็เลยส่งไปแต่ตอนแรกผมก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวที่เราส่งไปมันจะเอามาเล่นได้หรือเปล่าก็เลยเลือกตัวที่ผมไม่ค่อยเล่นกันก่อนแต่พอกดปุ๊บก็เอ้ามันก็ยังเล่นได้นี่ผมก็เลยกดส่งไปแม่มเลย3ด่านแต่ละด่านมันก็จะมีเวลาแตกต่างกันไปครับ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงและที่น่าเสียดายอีกอย่างคือก่อนจะอัปเดตผมลืมมาซื้อของในไทยออช็อปคืออัปเดตใหม่ไทยออช็อปมารีผมเสียดายจริงๆครับที่ไม่ได้ซื้อแฟลชไดรีนิสัยเอาไว้ชิและตอนนี้ก็ถึงเวลารีตู้ใหม่ผมเดินมาดูตู้ที่ดีเพราะความผิดหวังทำให้หนวดขาวเข้าตู้ฟ้ามันไม่ใช่ตัวใหม่นี่ต่อมาเดินเข้ามาที่บันไดงูพร้อมกับพบกับไทยออใหม่มันคือไทยออดานดากอนบอลซึ่งเข้ามาเขาก็แปลกใจครับเพื่อมีให้เลือก3ขั้นเลยซึ่งแต่ละขั้นแต่ละขั้นก็ดูเหมือนจะมีระดับความยากที่แตกต่างกันไปเพราะว่าของมันก็ดูแตกต่างด่านแรกนั้นมันเป็นด่านธาตุส้มซึ่งมันต้องใช้ตัวธาตุแดงในการต่อสู้ครับอย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้คือรุงร้านราเมงตัวต่อไปธาตุแดงตัวตึงของผมเอสงานอาคีพร้อมกับตัวรับอาคาอินุซึ่งพอดูแล้วเหมือนผมจะมีแค่นี้แหละครับตัวธาตุแดงที่ผมไว้ใจได้ส่วนตัวให้เหลือผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปใส่เผื่อๆไว้ก่อนก็แล้วกันเลือกเป็นคิรัวต่อด้วยสาวน้อยผู้พันเอาไว้ทำให้แข็งแล้วก็โซโรไว้จ่อเกาะแต่คิดไปคิดมาถ้าส้มคิรัวแพ้ทางนี่หว่าผมจึงไปคิรัวเป็นสาวน้อยเวทมนต์แทนก็แล้วกันแล้วก็มาเมื่อเข้ามาด่านมันเหมือนเป็นด่านดาวนาเมกผมดูไอ้ด่านแล้วมันก็ดูมันจะง่ายๆพอด่านก็ไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นมันก็จะเล่นชิวๆหรือเปล่าเพราะว่ารางวัลมันก็ไม่ได้แจกอะไรเยอะแล้วก็เดี๋ยวนะตัวโลแม่มผมมาแต่เว็บแรกๆเลยเหรอผมไม่ใช่ช้าเลยรอผมรีบวางโซโรตามไปอย่างไวแต่ก็เดี๋ยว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 ทำไมบอกมันถึงขนาดนั้นน่ะที่ผมใช้เอสตัวเดียวดูเหมือนจะไม่พอด้วยครับผมจะต้องรีบอัปเกรดเอสพอกระวางเอสเพิ่มไวๆและนั่นก็ดูเหมือนจะไม่ทันครับบอทมันเริ่มไหลมาข้างหลังเรื่อยๆแล้วก็ฉายผมไม่สามารถต่อกรได้ทันแล้วก็แพ้ไปตามปริยายทำไมบอทมันโหจังฟะทางเดินเร็วไม่พอแม่มยังถึกอีกนี่ขนาดผมใช้ตัวทหน้าทางนะผมก็เลยกลับมาที่มวลมหาประชาชนเดินไปที่ห้องสุ่มนิสัยพอกระจับเอของผมมาสุ่มนิสัยใหม่ทันทีผมหวังว่าจะได้นิสัยกะโหลกม่วงว่านิสัยกะโหลกม่วงมีความสามารถในการหลบ stun ด้วยแต่ผมกดสุ่มไปสุ่มมาแม่เยอะอยู่ดีก็มีเอฟเฟกต์สีรุ่งๆออกมาซึ่งนั่นก็เป็นสัญญาณได้ชัดว่าผมได้ All Star ใช่ครับถึงจะได้ All Star จริงๆแต่ผมก็ไม่รู้สึกดีใจเลยสักนิดเพราะว่าเอาจริงๆแล้วต่อให้จะเป็น All Star แต่ว่าบอทมันยิง stun บ่อยขนาดนั้น All Star ก็ All Star เธอพูดจริงแต่ผมก็ยังเสียดายถ้าจะรี All Star ทิ้งจึงเอามาลองเล่นก่อนก็แล้วกันซึ่งผมมองดูยังไงยังไงเอสที่วางได้4ตัวเอา All Star ไปก็ไม่คุ้มซึ่งขนาดยังไงพอจากเอสตัวต้นเกมของผมตอนนี้ราคามันก็แพงขึ้นเยอะเลยซึ่งกว่าจะวางเอสได้บอทก็เกือบรวดระยะไปแล้วครับซึ่ง damage มันก็แรงจริงแหละแต่ต้นเกมก็ต้องดูไปก่อนสิ่งที่ผมกลัวอย่างเดียวเลยคือเอสผมมันจะ stun เนี่ยแหละแต่แต่ละ wave แต่ละ wave ผ่านไปเรื่อยๆแล้วมันก็เริ่มตึงมือขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าเอสตัวเดียวคงสู้ไม่ไหวจึงวางไคอินุมาช่วยสู้ด้วยแต่บอลมันเริ่มหลุดไปไกลผมยื้อยุฉุดกระชากอยู่นานพยายามใช้ไคอินุในการเป็น damage ช่วยตามจุดต่างๆจนกระทั่งมาถึง wave ที่ 15 ฟรีเซอร์ออกมาก็โอ้มันก็ดูจะใช้ได้อยู่นะผมใช้เวลาไม่นานในการตีฟรีเซอร์ตายไปเรียบร้อยแต่ประเด็นปัญหามันเหลือคือพวกลูกกระจอกที่ยังเหลืออยู่เนี่ยสิทำให้สุดท้ายผมก็แพ้ไปตามปริยายต่อให้จะเคลียร์ฟรีเซอร์ได้แต่ผมก็ยังไม่ย่อท้อครั้งนี้มาลงกันต่ออีกครั้งแต่ลงไปยังไม่ถึงครึ่งเกมครับผมไม่เห็นวี่แววแล้วว่าจะแพ้แน่ๆจึงกด restart map เลยและครั้งนี้ผมก็ลงกันต่อซึ่งกลยุทธ์ใหม่ในรอบนี้นั้นผมจะไม่เอาอาคาอินุผมจะอัพเอสเนี่ยแหละให้ตันเผื่อมันจะช่วยได้บ้างส่วนตัวบินที่หลุดมาด้านหลังผมจะเอาอินุฟรีเรนนี่มาวางแต่แผนนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อย work ครับสุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดีผมจะกลับมาที่มวลมหาประชาชนเปิดกระเป๋าออกมาหยิบ orb แดงมาสัก50 อันตอนนี้ผมจึงทำได้แค่เพียงอัพให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมพอจะทำได้ก็แวะไปดูตู้สุ่มว่าจะมีเอสเข้าตู้มาแต่เมื่อมาเจอที่ตู้สุ่มนี่มันตัวใหม่นี่วันหน้าตาตัวใหม่มันเป็นงี้เหรอฟะให้มันดูไม่โหดเอาเสียเลยครับแล้วก็เรียบร้อยได้มาแล้วและต่อมาเนื่องจากผมไม่สามารถทำเอสต่อได้แล้วเพราะตอนนี้ผมขาดตัวเอสอยู่ผมก็เลยแวะมาทำให้อินุใครอินุนี่มันเก่งขึ้นโดยการจับเฮียแกมาสุ่มนิสัยพอสุ่มไปผมก็หวังในใจว่าจะได้กระโหลกม่วงแต่มันดันออกอักษรจีนออกมาเฉยผมก็คิดครับเนื่องจากว่าปัญหาของผมในตอนนี้คือตัวตีแอร์มันหลุดค่อนข้างเยอะผมก็เลยคิดว่าผมคงต้องหาตัวธาตุไฟที่ตีแอร์ได้สักตัวผมก็เกิดความลังเลในใจว่าจะเอาตัวไหนดีระหว่างราชาคำสาปกับนินจามาฝรั่งคืออีนูทั้งสองตัวนี้มันเป็นตัวธาตุแดงทั้งคู่เท่านั้นยังไงพอยังสามารถตีแอร์ได้ด้วยผมลองคิดไปคิดมานินจามาฝรั่งนี่มันก็ใช้เงินในการอัพค่อนข้างเยอะแถมมันก็บินตีแบบมัวๆดูเหมือนจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจเอาไอ้หนูสุคุนะนี่ก็แล้วกันคงต้องปั้นให้มันเป็น ascension ด้วยครับไม่งั้นอาจจะเอาไปลงไม่ไหวแน่ๆโอ้ยที่ต้องการเลยคือนิ้วสุคุนะครับดูเหมือนจะหาได้จากการไปต่อสู้กับสุคุนะเพื่อแย่งชิงนิ้วมาผมก็เลยเดินหาไปตาม map เรื่อยๆมันอยู่หน้าโหมด challenge เลยนี่หว่าเมื่อเข้ามาถึงนี่มันก็โอ้โหมาโหมด challenge เลยนี่มันคือด่านในโหมด challenge ซึ่งด่านในรอบนี้เป็นด่านธาตุไฟซึ่งมาเห็นเลยสุคุนะมาเดินมาปุ๊บผมรู้ทันทีว่าโดนซีเยเกอร์ผมปาหินทีเดียวก็น่าจะตายแล้วล่ะซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆเดินที่ผมปาหินไปดอกเดียวถึงก็นอนลงไปกองกับพื้นแล้วตัวที่สองก็ไม่ทันไรครับเดินอยู่ได้แป๊บเดียวก็นอนลงไปกองกับพื้นเหมือนกันครั้งนี้ผมเปลี่ยนกลยุทธ์อีกครั้งเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้เสียงแล้วล่ะมั้งผมเอาสาวน้อยผู้พันกับเซรามูนนี่มาลงช่วยกันก็ร้องไหวแบบชิวๆเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มปฏิบัติการการตัดนิ้วสุคุนะกันยาวไปครับตัดได้มาจนครบรอแอบเขินนิดหน่อยผมจับไอ้สุคุนะนี่มาหารุงที่นั่งอ้วนอยู่ผมรีครั้งเดียวผมได้ speed SSS มาเลยแล้วก็ได้ damage SS ที่ผมตามหาไม่ใช่ช้าเลยหรอกผมจึงรีบล็อกไว้ทันทีไม่ช้าไม่นานผมก็ได้ยา SS มาแล้ วต่อจากนั้นก็จะมา up level กันก่อน แต่ผมก็นึกขึ้นได้ เพราะว่าใครอัพเอสมันก็กินเงินผมแทบจะหมดตัวแล้ว ผมนึกได้ดังนั้นจึงขอเอามาลองลงแบบนี้ก่อนก็แล้วกันว่ามัน work ไหมแต่ไม่ต้องเสียเวลาไปหาตัว EXP แบบฟรีๆแล้วก็มาครั้งนี้ก็โยใช้ตามเดิมเริ่มแรกด้วยการลงทุนต่อจากนั้นวางเอสลงไปโซโรเป็นตัวตัดโลจากนั้นก็ลงอาคาอินุมาช่วยตีอีกแรงหนึ่งซึ่งในช่วง wave แรกๆแผนการที่ดูมันจะใช้ได้ดี แต่ wave หลังๆมันจะเริ่มมีตัวหลุดเข้ามาผมก็เลยรีบเดินไปเอาสุคุนะวางอย่างไวถึงนอกจากนั้นสุคุนะมันยังตีติดเลือดด้วยครับ แต่บอกตามตรงว่าราคาในการวางนี่แม่งแพงโคตรเลย แต่ว่าผมก็เอามาให้เก็บตัวนิดๆหน่อยๆเนี่ยแหละครับผมไม่นึกว่ามันจะหลุดได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็เรียบร้อยต่อให้เกมยังไม่ทันจบผมก็รับรู้ได้เลยว่าผมจะแพ้แน่ๆซึ่งก็แพ้จริงๆครับและต่อจากนั้นผมก็พยายามลองสูตรอยู่หลายรอบ ครั้งนี้ผมลองเปลี่ยนให้อาคาอินุแบกดู พยายามอัพอาคาอินุให้ตันก่อนมันจะได้กด skill ulti ครั้งนี้มาทีเวล15บอทมันแทบไม่หลุดเลย แล้วก็บ้านะในแผนการครั้งนี้ผมลงชนะแล้วโอ้ของโคตรดีมาดูตู้สุ่มมันก็จะมีตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วมาคือคูเรอร์ผมไม่ช้าๆลีรอรีบสุ่มมาอย่างไวแต่ก็เปิดประตูพังเปิดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งผมโดนการันตี แล้วก็ผมก็ได้คูเลอร์มาแต่ผมไม่ได้เป็นตัวใช้นี่มันเพิ่มโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ฟะแล้วตอนแรกผมก็กะผมจะสุ่มให้มันได้สิตัวอัพ skill ที่ให้ตันไปเลย แต่คิดไปคิดมาผมลองเอาไปดู skill ก่อนดีกว่า ราคาว่าของเฮียแกนั้นคือ 1,050 skill แรกคือเฮียแกจะปล่อยลำแสงเลเซอร์จิ้วจิ้วจิ้วไปศัตรูผมดูแล้วต่อระยะไกลก็จริงแต่มันก็ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่คือวงเฮียแกตีแคบซึ่งพออัพต่อไปเลยเราจะเปลี่ยนจากการเป็นลำแสงเฮียแกจะกระโดดไปแล้วก็ลงบึ้มใส่ศัตรูแทนผมมองแล้วครับผมอัพไปคงจะไม่คุ้มแน่ๆเพราะว่า skill เฮียแกก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมก็เลยไม่สุ่มสี่ตัวก็แล้วกัน ต่อมาครั้งที่แล้วผมชนะไปตาเดียวผมก็ยังไม่มั่นใจว่ากลยุทธ์ที่ผมคิดมามันใช้ได้จริงๆไหมซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มาคือผมก็ยังชนะอยู่ดีให้ผมมั่นใจได้แล้วว่ากลยุทธ์ของผมครั้งนี้มันต้องผ่านได้ชิวๆแน่ๆผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งคือการวางเอสครับตอนแรกพร้อมกับการลงทุนอัพเอสแค่พอตีศัตรูไหวต่อจากนั้นเริ่มมีทางให้วางอาคาอิโนะแล้วอัพให้ตันอย่างไวที่สุด ซึ่งเอาจริงๆก็วางตามหน้าจอที่คุณเห็นได้เลยครับว่าวางแต่ละตัวตรงไหนตรงไหนบ้างและต่อจากนั้นเมื่อกลยุทธ์ได้แล้วผมจึงมาลองทำ macro AFK ดูเมื่อมาลงผมก็ใช้กลยุทธ์ตามเดิมเลยครับแต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรทำให้ผมลงแพ้ก็ไม่รู้ทำไมกันฟะผมไม่รู้ว่าด้วยอะไรหลายๆครั้งตอนเราเล่นไม่ได้ set macro เราก็เล่นผ่านแต่พอต้องมา set macro ทีไรต่อให้ผมจะเล่นกีตาร์ผมก็เล่นไม่ผ่านผมใช้เวลาในการอัด macro เล่นใหม่เล่นไม่ผ่านเล่นใหม่วนอยู่อย่างงั้นไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงจนกระทั่งตอนนี้เวลาก็เริ่มดึกเกือบจะตี 2เพราะว่ากว่าเกมมันจะอัปเดตมาก็เกือบจะ5 ทุ่มแล้วครับและ macro ในการ AFK ไทยออก3ของผมนั้นมันก็ยังไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ผมก็เลยขอ AFK ให้ไม่ได้เวล 80 ไปเลยก็แล้วกัน ตื่นเช้ามาแล้วตอนนี้ผมก็เวล 80 แล้ว ประเด็นหลักสำคัญมันคืออยู่ตรงนี้ผมมารับรางวัลการอัพเลเวลซึ่งมาเวล 80 ผมจะได้มินิยูมาหรือว่ามันคือตัวละครของผมในเกมมาช้าๆลีรอผมด้วยความอยากรู้ skill มันจะเป็นยังไงจึงเอามาลองกันหน่อยมันเป็นตัวละคร 3 ดาวครับซึ่งมาวางไปครั้งแรกตัวเราจะตีแบบวง full AOE คือการตีทุบพื้นแบบอลังการโว้โคตรเท่แถมเท่านั้นไม่พอบอกตามตรงว่า damage มันก็แรงใช้ได้เลยนะแถมยังเป็น skill แบบวง AOE แบบ full อีกซึ่งมาอัพต่อไปเรื่อยๆจากการต่อยพื้นทุบพื้นจะเป็นการต่อยอากาศแบบรัวๆโว้โคตรเท่ผมว่าผมจะบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่เหมาะสำหรับมือใหม่เป็นอย่างยิ่งแต่ผมก็ลืมไปว่าถ้าจะรับได้มันต้องเวล 80 เลยดีกว่าซึ่งถ้าเวล 80 ผมไม่มือใหม่แล้วมั้งและนั่นก็คือความสามารถทั้งหมดของมินิยูหรือว่าตัวผมเองก็เก็บไว้ค้ำๆนั่นแหละและผมด้วยความยังไม่ย่อท้อแล้วก็มาลองไทยออกสามกันต่อครั้งนี้ผมจะพยายาม set macro ให้ได้ซึ่งถ้า macro ที่ผมเซตนั้นมันสามารถใช้ได้ผมก็จะแจกไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับแต่ว่าถ้าใช้ไม่ได้ก็น่าจะไม่มีนั่นแหละแล้วก็มาปฏิบัติการการเริ่ม set macro ก็ได้เริ่มผมก็พยายามปรับกลยุทธ์ใช้หลายวิธีครับแต่ผมก็ยังไม่สามารถลงให้มันชนะได้เลยและผมก็ลงไปหลายต่อหลายสิบตาผมก็ยังไม่สามารถ set macro ได้อยู่ดีแค่ว่าลงผ่านผมยังลงไม่ผ่านเลยไปมาดูตู้สุ่มหวังให้ตู้สุ่มมันมีเอสมัดอัคคีเข้ามาผมจะได้ทำ skill T ให้เอสได้ตันสักทีถ้า skill T มันตันมาแล้วต้องเก่งขึ้นเยอะแน่ๆและปัญหาของผมที่ผมเจอในตอนนี้ก็ตามเคยคือตัวของผมมันโดน stun บ่อยจัดแล้วผมคิดว่าอักษรจีที่อาคาอินุมีมันคงจะไม่ work แล้วล่ะผมก็เลยจะมาสุ่มนิสัยให้มันใหม่สักหน่อยแล้วผมก็ซูมต่อไปเรื่อยๆอีโต้แดงนี่ผมไม่อยากได้มากเลยครับอีโต้แดงเนี่ยแล้วผมก็ซูมกันต่อไปแบบยาวๆอีโต้แดงอีกแล้วโอกาสมันก็เท่ากับโลม่วงไม่ใช่เหรอฟ้าเอาก็โลม่วงมาไม่ได้เลยแต่เมื่อมาได้อีโต้แดงสองครั้งแล้วเห็นเป็นสัญญาณแล้วผมคงจะต้องพอและต่อมาบอกตามตรงตอนนี้ปัญหาของผมก็คือผมมีเอสน้อยไปเนี่ยแหละมัน all star ก็จริงแต่ปกติเอสผมมันจะวางได้4ตัวถ้ามัน all star มันก็จะวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นซึ่งต่อให้มันจะตีแรงแต่วางได้แค่ตัวเดียวมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่และผมก็ทำใจอยู่นานจนกระทั่งในที่สุดผมก็ยอมละทิ้ง all star ของเอสได้สักทีใช่ในเมื่อมันไม่ได้เก่งผมก็ยอมทิ้งได้เสมอแหละแล้วก็สู้ต่อไปเลยหวังว่าจะได้กระโหลกม่วงแฟดไดรีนิสัยแต่ละอันแต่ละอันค่อยๆถูกกลืนกินไปเรื่อยๆอีโต้แดงไม่เอาซูมต่อกันยาวไปจนกระทั่งแฟดไดรีนิสัยผมหมดบ้านะหมดไปเป็นร้อยๆอันนี้ผมไม่ได้กระโหลกม่วงเลยหรอฟ้าแล้วก็อย่าเพิ่งลืมไปอัปเดตใหม่มาเขาก็มีโค้ดใหม่มาด้วยใช่ซึ่งโค้ดใหม่ๆที่ได้มามันก็จะได้แฟดไดรีนิสัยมาอย่างเยอะและบอกตามตรงว่าผมก็เสียดายครับที่ผมไม่ได้ซื้อของในไทออช็อปทิ้งไว้มันมีทั้งแฟดไดรีนิสัยลูกเต๋ารีสแตนแล้วก็นู่นนี่นั่นมากมายที่ผมเสียดายว่าผมไม่ได้ซื้อทิ้งไว้แล้วก็มารับของรางวัลที่ผมส่งลงที่ผมไปผจญภัยกันหน่อยซึ่งของที่ได้มานั้นมันก็จะเป็นพวกแฟดไดรีนิสัยลูกเต๋ารีสแตนแล้วก็เป็นออฟแล้วก็เป็นนู่นนี่นั่น blah blah ตามรางวัลที่มันขึ้นมานะไอผมเห็นว่ามันก็ได้แบบชิวๆง่ายดีก็เลยส่งไปต่ออย่างไม่ช้าๆรีรอต่อให้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็ไม่ติดปัญหาหรอกในเมื่อเป็นของฟรีอะจากนั้นผมได้แฟดไดรีนิสัยมาแล้วไม่ช้าๆรีรอรีบจับเอ็ดหมัดอาคีมารีนิสัยอย่างไวผมซูมต่อไปเรื่อยๆในไม่ช้าไม่นานก็มีเอฟเฟกต์ม่วงๆขึ้นมาสักที แล้วก็ได้มาแล้วกระโหลกม่วงของผม ซึ่งเมื่อได้มาผมไม่ช้าๆรีรอครับจะมาเริ่มปฏิบัติการการ set macro กันทันที ซึ่งเมื่อได้เอสกะโหลกม่วงผมก็สามารถวางเอสได้หลายตัวมากขึ้นพอวางไว้ตรงกลางพร้อมกับวางไว้บริเวณด้านล่างไว้ดักตัวที่หลุดมาซึ่งถ้าวางไว้ตรงนี้มันจะได้สองทาง มันจะมีตัวให้หลุดมาเร็วและตัวให้หลุดมาช้าด้วยกลยุทธ์ครั้งนี้ดูมันจะใช้ได้ดี แต่มันก็แค่ดูเหมือนสุดท้ายผมก็แพ้เหมือนเดิมผมแล้วก็ลองอีกหลายต่อหลายรอบ คิดว่าบางทีผมอาจจะอัพเอสเร็วไปก็ได้หรือว่าอัพเอสไม่ถึง แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาหลักที่ผมเจอก็คือเอสมาโดน stun อย่างไวแค่ตัวเวงที่มันสามารถยิง skill stun ได้ยิงมาเอสผมก็โดนแล้วอ่ะไม่มีความสามารถในการหลบหลีกเอาซะเลย ต่อมาผมที่ลงไปบ่อยๆ แล้วมันก็แพ้มันก็แพ้ท้ายผมก็เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองครับ ก็เลยขอว่าลงแบบปกติกันหน่อยสิว่าผมลงชนะจริงไหมเนี่ยซึ่งพอมาลงแบบปกติผมก็ลงชนะได้แบบชิวๆจริงๆ แต่ไม่รู้เป็นไรพอไป set macro ผมลงไม่เคยชนะเลยเฮ้ยนี่แค่ด่านแรกนะไฮอ3นะรอถ้าผมปางตายขนาดนี้ผมเนี่ยจะนึกด่าน2เลยครับมาและเมื่อความมั่นใจกลับมาผมก็มา set macro กันต่อ คราวนี้ผมลองเปลี่ยนมุมกันบ้าง ผมวางเอ็กไว้ทุกคนที่ผมจะวางได้เลย คือพยายามวางให้ได้มากที่สุดดักให้ได้ทุกจุด แต่รอบนี้การวางดูเหมือนจะค่อนข้างดีครับ แต่มันติดปัญหาอย่างเดียวคือ stun เนี่ยแหละผมต้องหาวิธีการจัดการกับปัญหานี้ให้ได้ ขนาดเอานิสัยกะโหลกม่วงมามันก็ยังเอาไม่อยู่ และต่อมาดูเหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างผม เอ็ดมาเข้ามาในตู้ ผมจึงมาชักช้ารีรอรีบซูมอย่างไว แต่ซูมได้แป๊บนึงผมก็เบรกก่อนแต่มาติดป้ายชื่อ shiny นี่ก่อนครับ เพราะว่าผมเพิ่งเห็นว่ามีโอกาสเพิ่มการได้ตัว shiny ด้วย เพื่อผมจะได้เอ็ดมัดอาคี shiny ไปใช้กับเขาบ้าง แล้วก็มาสุ่มกันต่อยาวไปครับ แล้วก็ได้มาแล้วเอ็ดมัดอาคี4ตัว ถึงเท่านี้ผมก็สามารถทำให้ skill tree ของผมตันได้แล้ว ส่วนตัวรับน่ะเหรอสุ่มไปขนาดนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้เอ็ดมัดอาคีมาแล้วมาช้าๆเลยรอผมรีบเปิดหน้า skill tree ขึ้นมาอย่างไว ต่อจากนั้นก็เอาเอ็ดไปสังเวยใช่ ซึ่ง skill รับที่ผมเลือกน่าเหรอ ผมจะเลือกเป็น skill การหลบครับ เพิ่ม 15%ในการหลบ stun ผมดูแล้วอย่างอื่นไม่ได้จำเป็นเท่าการหลบ stun หรอก และ skill tree ทั้งหมดที่ผมอัพไปคือการเอาหลบ stun หมดเลย เท่านี้มันก็แทบจะยิง stun ผมไม่ได้แล้ว โอ้ขางก็ดี ต่อให้เองจะพยายามยิงแค่ไหนก็ไม่ stun หรอกเฟ้ย มันอาจจะมี stun มากนิดหน่อยเพราะมันก็ไม่ได้หลบได้100%แต่เท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้วครับ เพียงเท่านี้ปัญหาที่เอสผมโดน stun ดูเหมือนจะเคลียร์ได้แล้ว จึงมาชักช้ารีรอผมรีบมา set macro กันต่อซึ่งดูเหมือนหลังจากที่เอสผมมีความสามารถในการหลบหลีกมากขึ้นทำไมครั้งนี้ผมลงแบบ set macro ผ่านแล้วแต่เท่านั้นไม่พอ macro ที่ผมเซตผมยังสามารถเล่นผ่านด้วยโว้ของโคตรดีโดยการ set macro ของผมคือผมจะวางเอสไว้ที่โคนหิน 3 จุดเริ่มแรกเลยคือผมจะวางตัวลงทุนก่อน 3 ตัว จากนั้นผมก็จะสแปมวางเอสไว้ที่โคนหินด้านบนเรื่อยๆ จากนั้นก็ลงทุนต่อให้ครบ 4 ตัว แล้วก็อัพ1ครั้ง แล้วก็วางเอสไว้ที่โคนหินด้านขวาล่าง แล้วก็อัพให้มาเป็นขั้น2ทั้ง2ตัว จากนั้นผมก็จะลงทุนต่อเรื่อยๆจนเงินเยอะ พอเงินเยอะหรือว่าเงินตันแล้ว ผมก็วางเอสที่เหลือไว้ที่โขดหินตรงกลาง แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะเอาไปวางไว้ที่ด้านขวาล่าง ซึ่งมันก็จะมีเอสที่โขดหินข้างบน1ตัว ตรงกลาง1ตัว แล้วก็ขวางล่าง2ตัว จากนั้นผมก็จะพยายามอัพให้ตันใช่เพียงเท่านี้ผมก็สามารถลงผ่านได้แบบ AFK แล้วของโคตรดี ซึ่งเมื่อเห็นทางนั้นผมไม่ช้าๆรีรอรีบเปิด AFK กันยาวไปซึ่งเอาว่าเดี๋ยวผมจะแจก macro นี้ก็แล้วกันครับถึงวิธีการใช้คือการมายืนตรงวงกลมตรงกลาง แล้วก็เล็งข้ามให้ในขอบปุ่มสตาร์ทนั่นไหม ให้มันพอดีกับตรงทางเลี้ยวด้านขวา จากนั้นก็กด macro ที่ผมเซตไว้ให้ได้เลย แต่ macro ที่ผมแนะนำให้เอสของคุณมันหลบหลีกได้เยอะๆก่อนเพราะว่าถ้าหลบได้ไม่เยอะใช้เซตนี้ไปยังไงก็แพ้แน่นอน และตามภาพมาอีกทีในเช้าวันใหม่ซึ่งก็โว้ดูเหมือน macro ผมจะดำเนินการไปได้ด้วยดี ผมลงชนะต่อแบบเรื่อยๆเลยของเกิดดีก็มาที่มวลมหาประชาชนเปิดกระเป๋าดูเหรียญที่ผมได้มาผมได้มา400กว่าเหรียญเลยครับ เพียงเท่านี้ผมก็สามารถซื้อตัวในไทยออได้แล้วเฮ้ยมันมีสองคัมภีร์เลยเหรอเดี๋ยวไว้ผมค่อยลองซื้อดูแล้วกัน และนั่นก็คือทั้งหมดใน 24 ชั่วโมงใน All Star EP นี้ ซึ่ง EP หน้าผมจะไปตะลุยไทยออที่เหลือ ผมดูแล้วมันต้องยากขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ เพราะว่าด่านสุดท้ายมันไม่ได้ใช้ตัวธาตุไฟแล้วครับ ดูเหมือนผมจะต้องเริ่มปั้นตัวธาตุส้มแล้วสิ แล้วจะเป็นยังไง ผมขอ200ไลค์ก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊าย